Moon River, wider than a mile. I'm crossing you in style someday.
สวัสดีครับ รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมเลี้ยวเลาะไปตามเส้นทางของซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสอง เพื่อตามหาร้านอาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ที่กำลังได้รับความนิยมแบบสุดๆ แน่นอนครับว่า แค่อร่อยเนี่ย รายการเราไม่มา ความเจ๋งของที่นี่คืออะไร ไปหาคำตอบจากสองสาวของผม <laughs> ของเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะอืมอ้าวก็เห็นแบบว่าดูแบบว่าดูกระปรี้กระเป๋าดูมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วก็เลยอยากให้พูด
เงียบทำไม ใช่ ก็มันสบายใจขึ้นแล้วไง วันนี้แบบว่าอยากจะแบบมากินอาหารทะเล
อืม
แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบพี่พาเนี่ยมันดีใจมากแต่แต่เส้นทางที่เรามาเมื่อกี้มันเหมือนจะไม่ใช่ปะ
อ่า ใช่ค่ะ อ่ะอาหารทะเลจำเป็นต้องอยู่ที่ทะเลเหรอ
อ่ะไม่ไม่จำเป็นก็ได้ไง ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่ได้ว่า
อ่า
แต่ว่าหมายถึงว่า ลึกไปไหมแล้วเวลาคนจะมากินเขาจะลำบากกันไหม
ที่นี่เขาทำอาหารทะเลแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าร้านขายอาหารทะเลมาปิ้งปิ้งย่างย่างแนนอยากอยู่บ้านนอนกินดูทีวีเขาก็เอาไปส่ง
เอ้ามันไม่ใช่ทะเล
ก็มันสดๆจากทะเลเพราะว่าอาหารสดอ่ะเขามาส่งทุกวันแล้วเขาก็ทำไปส่งที่บ้านเราสดๆโถ
อ๋อปูกุ้งหอยปลาเอ๊ะกุ้งหอยปูปลา
ถูก เออนั่นแหละมีหมด
มีหมดทุกอย่างเลยนะ
ใช่
เอางี้คุณผู้ชมขอไปทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปกินฟรีกันเอ้ยไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปไปไปเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ เฮ้ย เราไปสัมภาษณ์แขกก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
เราไปลองชิมดูค่ะเออไปค่ะไปค่ะเร็ว
เออ จะกินอย่างเดียวเลยอะไรวะเนี่ย
เอออยากกินอ่ะ
อ๋อผอมลงอยากกินอ๋อ
ได้กลิ่นปูอ่ะ ปูอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยหิวอะไรหนักหนานี่เรานี่อะไรเนี่ยอกหักไม่พอยังไม่มีตังค์อีกเหรอเฮ้ย
อะไรปูอยู่ไหน
แนน
ปูเห็นไหมได้กลิ่นปู
ไปคุยกับแขกโอ้ย
แนนตามกลิ่นนี่ไงปู
แนนใจเย็นลูกเขาให้กิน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 นะไปไป
ปู ปู ปูอยู่ไหน
เชื่อพี่ไปเถอะไปเร็ว
ปู
อายเขาเร็ว
ปูอยู่ไหน
เอ่อคุณแอนครับทำงานก่อนไหมครับ น้องปูยังรออยู่ไม่หนีไปไหนหรอกครับ
ได้กลิ่นปูเห็นไหม
อ้าวคุณแนนสวัสดีค่ะได้ข่าวว่าหาปูอยู่นี่ข่าวกำลังทำให้พอดีวันนี้ได้กินแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหม
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าได้กินจริง
ไม่ที่แนนเดินตามหาต่างๆนานาเนี่ยคือได้กลิ่นปู
ๆก็ได้กินเหมือนกันแต่
ก็อยากรู้ว่า
ก็
ปูอยู่นี่อ่ะ
ก็นี่ไงก็ได้กินจริงๆแล้วแล้วไง
อ๋อนี่กำลังนึ่งให้แนนทานอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พร้อมยังอ่ะ
งั้นงั้นเราไปทำงานใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณสิบห้านาทีค่ะ
โอ้โห
สิบห้าทีก็เราคุยกันเสร็จพอดีแล้วแนนก็ทานได้เลย
แน่
งั้นเราไปนั่งคุยกันก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ข้างนอกดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ไปคุยกันนะคะใช่ไหมค่ะ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะ
อ่ะเฮ้ยอะไร
คือบิวอ่ะไปเห็น เจ คิว ปูมานึ่งใน Facebook มาพอดีแบบว่าเห็นเพื่อนเขากดกดกดถูกใจแล้วแบบหูเห็นแบบกันเชียงปูกับไข่แบบเห็นแล้วมันแบบขนขนลุกอยากกินน้ำลาย <laughs> อยากกินน้ำลงน้ำลายจะไหลก็เลยแบบคุยอะไรแล้วเข้าไปดูที่หน้าแบบอาหารน่ากินมากก็เลยแบบเอ้ยสนใจ
ทำไมทำไมทำไม คนกดต้องสองหมื่นกว่าแล้วใช่ไหม
สองหมื่นกว่าคนเลยนะใน Facebook อ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
รวดเร็วมากคุณโอถือว่าทำมาไม่นานด้วยใช่ไหมคะ
เออ อืม
ใช่ค่ะก็ประมาณสองปีค่ะ
สองป
สองปีแต่คนรู้จักมากขึ้นเยอะขนาดนี้
ี
ใช่ค่ะก็ค่อยๆรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
ไอเดียคืออะไรคะคือเราเคยกินพิซซ่าสั่งเดลิเวอรี่แล้วก็เลยแบบนึกว่าเอ้ยเรา
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำธุรกิจอาหารทะเลอยู่แล้วอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือส่งพวกอาหารทะเลอย่างเงี้ยค่ะอ่าพวกอาหารทะเลต่างๆให้กับร้านอาหารโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะประสบปัญหาว่าคือสั่งมาตอนกลางคืนว่าเอาสามสิบโลพอถึงมาเช้ามาถึงปุ๊บมาส่งปุ๊บเอายี่สิบโลอีกสิบโลก็นึ่งกินเองเริ่มจากกินเอง
อุ้ย ค่ะ อืม อ
อ๋
แจ
๋
อ
กในออฟฟิศ
อ
<laughs> ขายในออฟฟิศก่อนจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือกินกันไม่ไหวแล้วเราก็เลยมีความ
อ๋อ
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยวัตถุดิบมันสดอ่ะมันใหม่แล้วเสียดายถ้าจะแบบต้องเอาไปแช่หรือว่า
ค่ะ
เอาไปเอาไปขายลดราคาอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามานึ่งแล้วก็ลองส่งดูค่ะแล้วก็ใช้
อืม
Facebook เป็นเป็นช่องทางการตลาด
อ่า
ที่บอกว่าสดนี่คือสดแบบว่าการเดินทางของปูเป็นยังไงคะเราไปรับที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อคือที่บ้านนะคะทำปูอยู่แล้วค่ะเขาก็จะแบบเป็นครอบครัวที่อยู่สุราษฎร์อะค่ะก็คือทำให้อยู่แล้วเขาก็จะเอาปูสดอะขึ้นมาส่งอยู่แล้วคือรวมทั้งสินค้าอื่นๆเช่นกุ้งแม่น้ำอะไรเงี้ยด้วยพวกสินค้าต่างๆเนี่ยค่ะที่มี
อ๋อ ตอนนี้มีอะไรบ้างอาหารที่จะส่ง
ตอนนี้อาหารก็จะมีปูมานึ่งที่เป็นพระเอกของเราค่ะแล้วก็จะมีนางเอกเป็นกุ้งแม่น้ำเผาค่ะ
ปูมานึ่ง อืม
อ่า
แล้วก็มีหมึกแดดเดียวมีหอยนางรมค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็กำลังจะมีอาหารปรุงสำเร็จเช่นข้าวผัดปูอย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆมีประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ที่ฮอตสุดฮิตก็คือขนมจีนน้ำยาปู
โอ
อ่าขนมจีนน้ำยา
อืม
ไม่ไหว
ปู
ใช่
แล้ว
คือ
ค่ะ
ดูแล้วแบบมาเป็นกล่องกล่องเซตเซตแบบอืมน่าทานมาก
ไม่ละปูปูของเขาที่เห็นเมื่อสักครู่น่ะเนื้อแบบ
เบ้งเบ้ง้
เป งๆอ่ะคุณผู้ชมคือตัวใหญ่ๆเพราะมาจากสุราษฎร์คือที่บ้านทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสดไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะมีครอบครัวทำอยู่ใช่ค่ะ
คือไม่ได้ไม่ได้ไปรับจากที่อื่นมาอีกทีอย่างนั้นเรื่องคุณภาพอาจจะห่วงถูกไหมพอนำปูนำทุกอย่างขึ้นมาเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเราก็มาจัดทำกันที่นี่ที่ที่เรานั่งอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะมีครัวอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีอีกสาขาอันนี้คือจะเป็นสาขาจรัญสิบสองก็คือจะเป็นโซนฝั่งธนส่วนอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่รัชดาซอยสิบค่ะตรงนู้นก็จะเป็นดูแลในส่วนของลูกค้าที่อยู่ฝั่งพระนครนะคะก็คือเหมือนแบบคนละฝั่งแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
น่าจะเริ่มขยายแล้วเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนี้คนเริ่มเข้ามาหาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็
พอไปออกสื่อต่างๆ
ใช่ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาติดต่อเยอะก็จะแบบช่วยกันรับโทรศัพท์ก็จะมีลูกค้าแบบรับก็รับกันอยู่สองคนกับน้องอะไรเงี้ย
วันหนึ่งนี่แม็กซ์สุดๆแบบเยอะสุดๆในกี่สายคะ
ถ้าเป็นของโอก็คงจะประมาณอยู่สักประมาณสองร้อย เยอะมาก
รับโอเปอเรเตอร์ไหมคะ
ไม่ไม่ แล้วแล้วแล้วปูปูหรือกุ้งหรือวัตถุดิบมันพอเพียงพอเหรอคะ
เออ
คือตอนแรกเราก็เราก็ทำกันสองสองสาขาก็แบบเรื่อยๆก็คือไปเรื่อยๆไปได้เรื่อยๆก็คืออยู่ที่แบบเราก็ทำกันทำกันเองก็มีทีมงานกันสี่ห้าคนก็ช่วยกันทำอะไรเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่เราเริ่มออกสื่ออะไรเงี้ยค่ะก็เริ่ม <laughs> ก็เริ่มแบบว่าเยอะขึ้นมา
เริ่มเยอะ
missed call มาทั้งไลน์มาทั้ง Facebook ทุกอย่างก็เลยแบบเริ่มมีเราต้องมาแบบนั่งนั่งดูตรงนี้เยอะขึ้นนะคะ
อ๋อฮะ นะคะวันละสองร้อยสายนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เล่น
อืม
ตกเป็นโลนี่เท่าไหร่เนี่ย
นี่กี่โลอืม
ก็เยอะ
ก็บอกจำนวนบอกได้ไม่แน่นอนนะคะมันแล้วแล้วแต่วันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่มาปลายทางก็วันหนึ่งประมาณสักสามสิบโลสี่สิบโลก็ได้อันนี้ค่ะ
ประมาณประมาณ โอ้นะคะก็เรียกว่าตอนนี้ฮอตฮิตแล้วพอออกรายการเราก็มีคนโทรมา
อ่า
นะ
เยอะอีกอ่ะ
นะ
หนูก็ต้องเหนื่อยขึ้นนิดนึงอะนะ <laughs> ถามตัวเอง
ยินดียินดีค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่ะพูดถึงเรื่องของราคาหน่อยคือหลายๆคนเวลาไปกินอาหารทะเลเนี่ยก็จะมีการห่วงเรื่องของราคาว่า
อืม ใช่
อาหารทะเลจะกินทีนึงมันสำหรับเราสำหรับเราอะเนอะแบบเราไม่ใช่ลูกคนใต้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันมันห่างไกลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยราคาสูงไหมอะคะ
อืมอืม ใช่
ก็ของเรานะคะคือจากเริ่มแรกเลยที่เริ่มทำอ่ะคือเรามีความรู้สึกตัวเองอะเป็นคนชอบกินปูแล้วมีความรู้สึกว่าพอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยเรากินปูไม่ได้เลยอ่ะมันราคาแพงของเราก็เลยตั้งใจว่าราคาเราจะไม่เกินห้าร้อย
ค่ะ
อืม
อือหือต่ออ๋อโลละห้าร้อย
โลนึงค่ะต่อกิโลนึงตอนนี้ของเราก็จะเป็นปูไซส์สามถึงสี่ตัวโลเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาท พร้อมน้ำจิ้มพร้อมน้ำจิ้มนะคะ
อ๋อ ถูกนะ
ใช่พร้อมน้ำจิ้มที่แบบมะนาวแท้
มะนาวแท้ด้วย
ถึงแม้ว่าวันนั้นจะมะ
มะนาวแพง
มะนาวโลละร้อยกว่าบาทเราก็ยังใช้มะนาวแท้
อืม
อ่าฮะใช่แล้วก็ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำก็จะขายเป็นชุดชุดหนึ่งก็สิบห้าตัวสามร้อยเก้าสิบบาท
สิบห้าตัวเหรอคะ
สิบห้าตัวค่ะ
โอ้ยราคาไม่แพงเลยแล้วก็
ราคาไม่แพง
เท่ากับ
แบบ
ใช่
เหมือนแบบเหมือนเวลาเราไปแถวอยุธยานะนี่พูดนะแบบว่ากุ้งแม่น้ำสดที่ขายอยู่ข้างทางเนี่ยสามร้อยสิบนี่คือยังไม่ได้ทำนะอันนี้น้ำน้ำจิ้มก็มี
อ่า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 
น้ำจิ้มพร้อมใช่ค่ะ
แล้ว เผาแล้วว้
นึ่งโดยมือ
เผาให้เรีย
าย
อาชีพเผาโอเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
บร้อยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอทำไปเรื่อยๆลูกค้าก็จะแบบอยากกินนี่อีกอ่ะอยากกินนั่นก็เริ่มแบบหมึกแดดเดียวเพราะว่าพอปูกุ้งมีแล้วใช่ปะก็
อืม อ่ะ
ค่ะ
หมึกแดดเดียวเราก็ไปหาหาที่ดีๆอ่ะก็คือได้หมึกแดดเดียวอะค่ะหมึกไข่แดดเดียวจากปรานบุรี
โอ้ย
ซึ่งก็แบบ สุดยอดอีกเขาก็จะส่งมาให้เราเราก็เอามาทอดขายคือเราจะพยายามเลือกเอาของที่แบบดีๆอ่ะมามาอยู่ที่นี่แล้วก็ล่าสุดก็เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์ค่ะที่เป็นหอยตัวใหญ่ๆอะ
หอย
ใหญ่มาก
ค่ะ ใช่หอยใหญ่ๆก็เอาเอาเอาหอยนางรมมาขายด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มมีแล้วก็พอลูกค้าตอนแรกก็เริ่มเจาะตลาดลูกค้าแบบคอนโด
เห็นเลย
ค่ะ
อืม
ตอนนี้พอออกไป Facebook มีลงหนังสืออะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มเป็นลูกค้าครอบครัว
อือหือ
เริ่มเป็นลูกค้าบ้านอ่าเป็นบ้านเป็นออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มมีแบบบ้านมีเด็กก็แบบเอ้ยเด็กกินไม่ได้ขอข้าวผัดก็เราก็จะมี
ตามใจลูกค้า
ทีมทำใช่
ตามใจลูกค้า
อีก
ก็เริ่มจะทำข้าวผัดมีปูหลนอะไรเงี้ยคือคือกุ้งทอดกระเทียมกุ้งผัดผง
เลย
อ๋อก็สามารถสอบถามได้ว่าแบบทำได้ไหม
กะหรี่ซึ่งกำลังจะใช่ค่ะกำลังก็ใช่อยู่ในขั้นตอนการ set up เหมือนขนมจีนน้ำยาปูไงค่ะแม่มาจากสุราษฎร์ก็จะมาทำขนมจีนน้ำยาปูหมดเร็วมากจะเห็นใน Facebook ที่แบบเปิดจอง
และราคาเป็นยังไงคะเออ
ชุดละเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ็ดสิบบาทเอง
เสีย
กล่องหนึ่งใช่ค่ะ
เสียค่าบริการส่งไหมคะ
อ่าค่าส่งเนี่ยคือคิดตามระยะทางเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ส่งเองเราก็ใช้พี่วินมอเตอร์ไซค์ส่งให้
อืม
ต่อไปนี้เราก็สามารถสั่งอาหารทะเลโทร
ใช่
Delivery ได้ทั่วประเทศเหรอคะ
เห็นแอบเห็น
ค่ะ
ในรีวิวที่เป็นลูกค้าไปการใช่ไหมคะที่ใส่กล่องโฟม
ใช่ค่ะ
ก็ถึงถึงงงว่าทั่วประเทศเหรอคะแบบงงว่า
ไปเออแบบ
คือ
กาญจนบุรีก็ไปเหรอคะ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา <laughs> ลูกค้าค่ะอยากกินก็แบบน้องโออันนี้เริ่มจากลูกค้ารายแรกที่เชียงใหม่
อืม โอ้โห
อยากกินปูทำยังไงเราก็แบบด้วยความที่เราเป็นเซลล์ต่างประเทศเราก็รู้แต่ว่าส่งออกเขาบอกว่าพี่ทำไงอ่ะก็ไปที่
อ่ะ
airport นะติดต่อนั่นนี่ให้เบอร์เรามาเสร็จสรรพเราก็ติดต่อแล้วเราก็แพ็คแล้วก็ส่งไปเครื่องบินนะคะถึงลูกค้าก็ไปรับเองที่เชียงใหม่อ้าวพอมีเชียงใหม่อุดรเริ่มมาขอนแก่นอะไรเงี้ยก็มีถ้าเกิดเป็นลูกค้าแบบอ้าวฉันมีรถตู้ฉันอยู่แค่การไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน
โอ้ อ่าใช่ค่ะ
เราก็บริการส่งรถตู้ไปให้ลูกค้าก็ไปรับที่ปลายทาง
โอ้
เหมือนกันได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ไฮโซปะล่ะ
ส่งทั่วประเทศแต่ว่าคุณก็คือเหมือนรับผิดชอบในเรื่องของค่าจัดส่งเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ถูกต้องคือสั่งเพราะว่าโอไม่มีขั้นต่ำ
ค่ะ
สั่งโลนึงสองโลครึ่งโลแล้วแต่ลูกค้าอยากสั่งเท่าไหร่สั่งได้หมดเลยเพราะว่าลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าส่ง
อืม
คงความดีตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าพอกลัวว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอาจจะลืมตรงนี้ไปเพราะว่าคนที่ใส่ใจลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ได้นานในวงการแบบนี้คือ
ใช่ ค่ะ
อยู่ได้นานอย่างแน่นอน
ใช่ขอบขอบคุณมากเราก็พยายามจะแบบดูดูแลลูกค้าก็จะมีโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอาหารเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เป็นไงคะเขาบอกว่าไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็แบบเออโอเคอร่อยสดน้ำจิ้มอร่อยปูสดอะไรเงี้ยค่ะ
ลูกค้ารีวิวตลอดนะจ๊ะ
<laughs>
นะคะ
นี่นี่ตามหน้า Facebook อยู่น้ำลายหยดทุกวันน่ะเพราะว่าแบบลูกค้าจะรีวิว
ก็เห็นบอกว่าพี่บอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะวันเมื่อไหร่จะวันศุกร์เมื่อไหร่จะวันศุกร์อ๋ออย่างนี้นี่เองเมื่อไหร่จะวันศุกร์คือแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อจะพามากินแบบนี้
แล้วเป็นไงเราเห็นปูแล้วเป็นไงล่ะอยากปะล่ะ
ไม่แค่เห็นปูได้กลิ่นเดินตามกลิ่นเดินเดินไปหาแต่กระเป๋าเนี่ยแล้วก็กลิ่นปูอ่ะคือกลิ่นปูปูนึ่งมันหอมมาก
อ๋อ เดินเดินดมไปตลอดทางเลยครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะ
อืม
ทานของเขาเนี่ยต้องทำงานให้ก่อนนั้นอาสาละกันเดี๋ยวจะไปส่งที่ไหนคะล่าสุดตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวจะมีไปส่งตรงปากซอยนี่เองค่ะ
อ๋อแนนจะไปส่งว้า
ปากซอย ป้ายไปได้แต่ว่าของพี่บิวอ่ะได้ตัวเดียวที่เหลือของแนนเพราะแนนทำงานแลกมาถูกไหมคุณโอมันมันต้องมันต้อง
ว
ได้ค่ะ
เหมาะสมอย่างนี้ดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องผอมลงพี่ให้กินก็ได้
นะตัวเดียวคุณผู้ชมตัวเดียวจริงๆแล้วก็ทุกคนในทีมงานฟังไว้นะคะนี่พูดความจริง
อืมค่ะ เฮ้ย
ห้ามเกินหนึ่งตัว
แค่หน้ากล้องก็พอ
พูดความจริงดิแล้วก็ทำจริงดินะคะวันนี้ให้คุณโอฝากดีกว่า Facebook นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ค่ะ
ค่ะของเรานะคะก็จะมี Facebook นะคะเป็น Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า เจ คิว ปูมานึ่ง Delivery นะคะเบอร์โทรก็จะมีสองสาขาคือสาขารัชดาก็คือสาขาที่โอดูแลเองก็คือเบอร์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ศูนย์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สาขาที่เราถ่ายทำนี่คือเป็นสาขารัชดาเอ้ยเป็นสาขาจรัญก็คือเป็นของลูกพี่ลูกน้องกันดูแล
ค่ะ จรัญ
ค่ะ
อยู่ก็จะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หก ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ค่ะแต่ว่าใช้
ค่ะนะคะ
Facebook Fanpage เดียวกัน
อ่า
หาไม่เจอก็ไปหาที่ Google ค่ะพิมพ์แค่ เจ คิว เจอเลยค่ะ
อื
นะคะกำลังใครที่สนใจอยากจะแบบว่าไปทานอาหารกันแบบที่บ้านสบายๆไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวรถติดโอ้ยเลิกจ้ะจบแล้วตอนนี้สบายเลยนะคะสามารถสั่งได้นะคะเจ
ม อ่าใช่ไม่ต้องไปทะเล เออ ค่ะ
คิว ลอง search ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น Facebook แล้วก็เบอร์โทรให้คุณผู้ชมด้วยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะแล้วก็กลับมาหวังว่าพี่ๆคงจะ
กินหมดแล้ว
ไม่
<laughs>
ไม่สนไม่คุยไม่คุยโกรธโกรธโกรธก็เดี๋ยวรบกวนด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะไปทำงานก่อนนะคะกระเป๋าใบนี้เขา
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รออยู่แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
หนักอ่ะ ไกลไหมคะพี่ ปากซอยใช่ไหม
Moon River,
ทำงานกันค่ะแล้วกลับมากิน
wider than a mile, I'm crossing you in style
ต่อเลยค่ะ
someday.
กลับมาแล้วเบาหว่องเลย
You dream
ขอบคุณนะคะ
maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend.
ขอบคุณมากนะ เราไปทำงานมาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้กินแล้วก็ตามสัญญาพี่บิวจะได้กินปูแค่ตัวเดียว
อืม ค่ะใช่ พี่ได้กินปูตัวเดียวนอกนั้นพี่นะให้ให้แนนกินปูหมดเลยเนี่ยทั้งจานเนี้ย
แต่ในได้หมดเลย อ่ะ
อ่ะพี่อ่ะเอาปูไว้ตัวเดียวแต่
อ่ะพี่บิวตัวเดียวอ่ะ เออ
ทั้งทั้งหมดอ่ะก็ของพี่หมดนะ อ่ะถูกป่ะอันนี้รักษาสัญญานะคุณผู้ชมจริงไหม จริงไหมอ่ะคิดคิดคิดให้คิดกุ้งกุ้งไม่ต้องกิน
เออ เออเขาก็เอาให้ให้เขาให้เขากินปูตัวเดียวแต่นั้นได้หมดนี้เลยแต่แต่อย่างนั้นก็ไม่ได้กินนั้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 นนี่หมดเลย
เออแต่ว่า กุ้งไม่ต้องกิน ปูหล่นไม่ต้องกินหอยไม่ต้องกินขนมจีนน้ำยาปูที่อยากกินก็ไม่ต้องกินเนาะถูกป่ะ
อ๋อ แต่พี่พี่ปูไปอีกตัวนึงด้วยรวมกันทั้งหมดนี้ด้วย
อ่ะ ใช่
ปิดรายการค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอ คนหน่อยนะคะ
<laughs>
ก็รายการจากใหม่ใหญ่ดังค่ะ สามารถติดตามเราได้นะคะ หลายช่องทางผ่านทางช่องทางไหนบ้าง
อ่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค่ะ slash แปลกใหม่ใหญ่ดัง แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ manager dot com แล้วก็
co th ค่ะ
เออ dot
ผิดผิดทุกเทปผิดทุกเทป
ผิด ค่ะเข้าไปกดใน
ต่อแล้วไงต่อ
iBit แล้วก็จะเจอรายการเราสองคนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมน่าน่าให้ทานไหมหรือถามจริงๆน่าให้ทานไหมคนที่ควรจะได้คือแนนคือแนนเลยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
เออเนาะเฮ้ยมันผิดทุกเทปจริงๆเนาะ เออว่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะชิมอาหารแล้วก็อร่อยไม่อร่อยเนี่ยเดี๋ยวโพสต์ใส่
อ่ะ
Facebook ของแปลกใหม่ใหญ่ดังนะคะ
ค่ะ
Facebook slash แปลกใหม่ใหญ่ดัง เข้าไปดูคอมเมนต์เราได้ เราอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยเพราะเราตะกะนะคะ
จ้ะ อร่อย
สวัสดีค่ะ
แหมสมใจอยากแล้วนะครับสองสาว อย่าลืมครับใครที่อยากลิ้มรสอาหารทะเลสดใหม่ ส่งตรงถึงบ้านคุณ ก็โทรสั่งได้เลยครับ ร้านนี้เนี่ยเขายินดีส่งทั่วประเทศ ว่าแล้วผมต้องขอตัวไปสั่งบ้างแล้วล่ะครับ ลากันไปก่อนพบกันใหม่กับเรื่องราวแปลกๆ ใหม่ๆ สดๆ แบบนี้ ครั้งหน้า สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลเอ่อปูม้าสองโลกุ้งเผาหนึ่งโลและขนมจีบน้ำยาปูด้วยนะครับคุณโอ <laughs> ลาปาก